สวัสดีครับกำลังพลและครอบครัวครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับวันที่สามกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวันเลือกตั้งทั่วไปนะครับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื่องจากการยุบสภานะครับ ในนามของกองพันทหารสื่อสารที่เอ็ดนะครับก็ขอเชิญกำลังพลและครอบครัวและผู้พักอาศัยในกองพันทหารสื่อสารที่เอ็ดนะครับ ไปเลือกตั้งนะครับทุกคนนะครับอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ สำหรับปีนี้นะครับ หน่วยเลือกตั้งของเรา ของคือหน่วยเลือกตั้งที่ สิบห้า นะครับบริเวณโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ ก็ขอเชิญกำลังพลและครอบครัวผู้ที่มีชื่ออยู่ในบ้านพักของกองพันคือบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ รวมทั้งพลทหารด้วยประมาณสามร้อยกว่าคนนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับในวันที่สามกรกฎาคมนะครับ และนอกจากนี้ทางกองพันก็ขอความร่วมมือจากกำลังพลนะครับสำหรับผู้ที่จะไปเลือกตั้งนะครับ ก่อนออกไปเลือกตั้งนะครับให้ไปเซ็นชื่อที่ กองสาการนะครับเพื่อเป็นการเก็บสถิติของหน่วยนะครับให้สมเจตนารมณ์ของเราที่รณรงค์การเลือกตั้งนะครับเพื่อจะดูว่าในกองพันทหารสื่อสารที่เอ็ดของเรานะครับ มีผู้ไปเลือกตั้งประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็บอกต่อกันด้วยนะครับวันที่สามกรกฎาคมนี้นะครับขอบคุณครับ
อ๋อสามกรกฎาคมนะครับพี่น้อง ออกกำลังกายแล้วอย่าลืมออกที่เลือกตั้งนะครับ แปดโมงถึงสามโมงครึ่งนะครับ วันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมครับอย่าลืมเลือกคนดีเข้าสภาครับอย่าลืมนะครับ
ต้นบางเขนก็อยากชักชวน พี่ๆน้องๆชาวกองพันทหารสื่อสารที่เบียดผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครับอย่าลืมวันที่สามกรกฎาคมหน่วยเลือกตั้งที่สิบห้า เริ่มตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าศูนย์ศูนย์ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับเลือกคนดีเข้าสภา คุณทำได้ครับ
อย่าลืมนะครับ วันที่สามกรกฎาคมเชิญชวน ครอบครัวทหารและทหารไปเลือกตั้ง
ชาติมึงดูนี่
สสครับ
โมก็ทำ
สวัสดีค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะที่มีสิทธิ์ไปเลือกตั้งนะคะ วันที่สามกรกฎาคมนี้นะคะ ก็ขอให้เลือกคนดีนะคะ ใช้สติและปัญญาก่อนจะตัดสินใจเลือกใครนะคะ ขอบคุณค่ะ